大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับพูดจีนเก่งนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะคะ เราก็มีคำศัพท์นะคะที่อยู่ในหมวดของวันคริสต์มาสมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคำศัพท์ที่เอามาในวันนี้นะคะ มีคำไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
爸爸，爸爸，我们去哪里呀？
爸爸带你去一个地方，马上就到了。噔噔噔噔，到了，你看怎么样？
哇哦，好漂亮啊！哎，你看，你看，那个圣诞树好漂亮啊！还有那个雪人也很可爱。今天是圣诞节，会有圣诞老人吗？
你觉得呢？
那你见过圣诞老人吗？
嗯，爸爸也没见过。我觉得他应该走了吧。你看，那个礼物是不是他送给你呀？
哇哦，我们去看看，什么礼物呢？
สรุปคำศัพท์วันคริสต์มาสกันค่ะ圣诞节圣诞节วันคริสต์มาส หรือเทศกาลคริสต์มาส圣诞树圣诞树ต้นคริสต์มาส圣诞老人圣诞老人ซานตาคลอส雪人雪人ตุ๊กตาหิมะ หรือ snowman 礼物礼物ของขวัญ และสำหรับวันนี้圣诞节快乐สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ